สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 นะครับ สถานการณ์ของ SET นะครับหลังจากพักเบรกช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงจังหวะพักเบรกนะครับ ติดลบอยู่ 7.38 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,156.63 จุดนะครับ SET sideway down นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงไป 1,990 กว่าจุดนะครับเราก็มองไปแนวโน้มเช่นนั้นนะครับ แต่ว่ายังคง รอดูกันก่อนต่อไปนะครับ ถ้าราคายังคงไม่กลับไปที่ 1,200 จุดนะครับ ส่วนตลาด MAI ก็ลบอยู่ 0.81 จุดนะครับ อยู่ที่ 240.94 จุดนะครับ ก็มาเก็งกำไรนะครับ เพราะว่ายังไงซะเราก็ต้องดูว่าหุ้นตัวไหน มีนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้าไป ก็จะทำให้ มีโอกาสที่จะทำกำไรนะครับ ฉะนั้นในวันนี้ ก็จะมี 5 หุ้นตัวที่เราจะแนะนำกันนะครับ ตัวแรกนั้นก็คือปตท.นะครับหรือ PTT นะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 364.13 million นะครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียวสำหรับเม็ดเงิน แต่ว่าราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ราคาอยู่ที่ 30.25 บาทนะครับ ก็ถือว่าปตท.ย่อลงมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับปตท.ลบไป 4% 1 เดือนที่ผ่านมาปตท.ก็ลบไป 1% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาปตท.ลบต่ออีก 0.82% นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ ก็คือว่า Money in นี่ก็คือเขาก็ถือว่านักลงทุนใช้จังหวะนี้เข้าไปเก็งกำไรนะครับ คือเมื่อมีเม็ดเงินเข้ามาเยอะในปตท.ที่มีราคาถูกนะครับ ถามว่า 30 กว่าบาทนี่ถูกหรือเปล่า แน่นอนว่าถูก เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับ เพราะว่า PE นั้นอยู่ที่ 10.17 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.99% มี EPS ที่ 0.81 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 1.30 สตางค์ ไปดูว่าจะเก็งกำไรจากจังหวะของราคาในกราฟอย่างไรนะครับ ดูแนวโน้มกราฟก็จะเห็นว่าราคา sideway มาด้านข้างนะครับ แต่ราคา sideway ออกด้านข้าง แต่ว่าราคาเกาะมา ในแถบต่ำนะครับ คือ ราคาดูเหมือนว่าราคาจะ sideway ออกด้านข้าง แต่เกาะมาในแถบต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้น ราคายังคงมีโอกาส sideway ไปด้านข้าง ถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้เราจะบอกได้ว่ายังไงว่าราคามันจะเป็นแนวโน้มใด ถ้าดูจากจังหวะคือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด จังหวะสูงสุดลงมาต่ำสุด และจังหวะขึ้นไปสูงสุด และจังหวะถัดมาก็จะเป็นมาต่ำสุด ถ้าดูจากวัฏจักรของแนวโน้มของราคา เพราะนั้น โอกาสที่ราคาจะต่ำลงมาที่เส้นกรอบ linear regression ด้านล่างก็มีโอกาสนะครับ ตอนนี้โอกาสที่จะลงมาที่ 28 บาทก็มีนะครับสำหรับปตท.เพราะนั้น นักลงทุนเลยรีบเข้าหรือรีบนำเม็ดเงินเข้าไปนะครับสำหรับปตท.
แต่โอกาสราคาก็จะ down ลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะครับ เม็ดเงินหรือว่า ราคาน้ำมันในต่างประเทศนั้นย่อตัวลงมา ดูโดยรวมและส่วนใหญ่แล้วนะครับ จากอเมริกา จากแนวโน้มอเมริกาแล้วก็จากแนวโน้มของ รัฐบาลทั่วโลกของประเทศนะครับ ก็จะทำให้ราคานั้นย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ จากทั้งจากรัสเซียนะครับที่ นำ น้ำมันออกมาขายนะครับ แต่ว่าไม่ได้ส่งผ่านไปทางยุโรปอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังทำให้ราคานั้นต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาของปตทนั้น จะพุ่งขึ้นนั้นก็เป็นไปได้ลำบากนะครับ เราก็คาดการณ์อย่างนั้นนะครับ โดยนะครับ มี volume เข้ามาในวันนี้ 24.94 นะครับ เป็น volume ซื้อส่วนใหญ่นะครับ RSI Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อยู่ที่ 41.29 แล้วก็ MACD ยังคงต่ำกว่าเส้น Zero และต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ Sideway ออกด้านข้างนะครับ ติดลบนะครับ OBV ก็ Sideway ออกด้านข้าง เพราะฉะนั้น ราคาของปตทมีโอกาสที่จะ Sideway ออกด้านข้าง เพราะนั้น ราคาจะไม่สูงไม่ต่ำไปกว่าเส้นกรอบ Bollinger Band นะครับ ก็มองไปทางนี้นะครับ ฉะนั้นก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัวที่ 2 ก็คือ CRC นะครับ CRC วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 204.16 million นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 0.70 สตางค์ ราคาอยู่ที่ 19 บาทพอดีนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบไป 44% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไปอีก 10 18%นะครับ แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 1.60%นะครับ PE อยู่ที่ 13.29 เท่า มี yield ที่ 2.8.28% มี EPS ที่ 0.39 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มี DPS ที่ 0.06 สตางค์นะครับ ไปดู CRC ที่เป็นกราฟนะครับ กราฟก็บอกว่าราคานะครับ กำลังเหมือนกับดีดกลับขึ้นมานะครับกำลัง พยายาม rebound นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่มี parabolic SAR วันแรกที่อยู่ด้านล่าง ราคานะครับ ฉะนั้น volume ก็เลยเป็น volume ส่วนใหญ่ซื้อนะครับ ที่20ที่ 32.09 เท่า 32.09 million แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ 35 นะครับ MACD ก็ชี้ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็ OV ก็ sideway ขึ้นไป เพราะนั้นแนวโน้มเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ โอกาสที่ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปทดสอบเส้น Linear Regression ด้านบนที่ราคา 22 บาทก็มีโอกาสนะครับ ตอนนี้ราคาที่ 19 บาท แนวรับนะครับ แนวรับที่ 19 บาท แนว turnaround ราคากลับขึ้นไปที่ 22 บาทนะครับเพราะนั้นก็เก็งกำไรกันต่อไปนะครับสำหรับ CRC นะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่ 3 นะครับ CPALL นะครับ CPALL นะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 193.78 million นะครับ ราคาบวกขึ้นไป 0.25 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 47.75 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา CPALL ก็ลบไป 8% 1 เดือนที่ผ่านมา CPALL ลบไป 4%แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ PE อยู่ที่ 16.01 เท่า มี yield ที่ 2.85% EPS ที่ 0.83 สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ 1.35 สตางค์สำหรับ CPALL นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของ CPALL ก็คือราคายังคง sideway ออกด้านข้างอยู่นั่นเองนะครับ ดูจังหวะแล้วแนวโน้มนะครับ ราคายังคงยืนอยู่ต่ำกว่าเส้น parabolic นะครับ แล้วก็ sideway ออกด้านข้าง โดยมี volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ มี volume ขายที่ 16.13 million RSI sideway ออกด้านข้างนะครับ MACD ยืนอยู่ต่ำกว่าเส้น zero อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ เป็นจังหวะขาลงนะครับ OV ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง เพราะนั้นจาก indicator เหล่านี้ ยืนยันว่าราคาจะ sideway ออกด้านข้างถึง sideway ขึ้นไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจับตาดูอย่างเดียว ถ้าจะตั้ง stop loss ควร stop loss ที่ราคาใกล้ๆ 46 บาทนะครับ stop loss ที่ 46 บาท หรือ 47 บาทเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับสำหรับ CPALL นะครับ เป็นขาลงนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 ก็คือ KBank นะครับ KBank วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 110.72 million นะครับ ราคาบวกขึ้นมา 0.32 0.50 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 155 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา KBank ก็บวกไป 2.31% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไปอีก 0.32% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 5.49%นะครับ PE อยู่ที่ 7.49 สตางค์ต่อ PE อยู่ที่ 7.49 เท่านะครับ ขออภัยนะครับ อยู่ที่ 7.49 เท่านะครับ มียิวที่ 7.77%นะครับ มี EPS ที่ 5.67 สตางค์ต่อหุ้น ตัวนี้คือกำไรสุทธิต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่2บาท50 สตางค์ นี่คือ KBank นะครับ KBank ยังคงเป็นแบงค์เดียวที่มี เราดูมาจากหลายอาทิตย์ แล้วก็การวิเคราะห์หลายหลายหลายครั้งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามี K-Bank เข้ามาอยู่ในการนำเม็ดเงินเข้ามา เพราะฉะนั้น ตัวเดียวที่ K-Bank คือธนาคารที่มีเม็ดเงินไหลเข้าไปมากที่สุดนะครับ เราก็แนะนำว่าควรจะเป็น K-Bank นะครับ เพราะนั้นก็ พิจารณาในการทำกำไรนะครับ ตอนนี้ราคาของ K-Bank ย่อลงมาชนเส้น2ร้อยวันนะครับ เส้น2ร้อยวันนะครับอยู่ที่ 153.44 แต่ตอนนี้ราคาย่อลงไปที่ 155 เพราะนั้นโอกาสจะเด้งกลับขึ้นไปนั้นก็มีสูงนะครับสำหรับ K-Bank นะครับ คือเขาย่อลงมาเจอเส้น2ร้อยวันแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ น่าจะเป็นโอกาสเก็งกำไรต่อไปนะครับ แม้ว่า volume จะมี volume ขายสัดส่วนใหญ่ที่ 6 million นะครับ RSI ชี้ไปทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปที่ 30 39 นะครับจุด40 ตัว MACD ก็ยังคงชี้ลงต่ำกว่าเส้น Signal ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ sideway down นะครับ แต่ว่า OV ก็ sideway ไปทางด้านข้าง เพราะนั้น แนวโน้มเช่นนี้ก็ ราคาก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปได้ แต่ว่า ต้องค่อยๆมองกันไปนะครับแนวโน้มถัดไป แต่ว่าถ้าเราดูจากพฤติกรรมหรือพฤติกรรมของราคาคือต่ำสุดขึ้นสูงสุด สูงสุดลงมาต้องมาเด้งที่เส้น2ร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยในวันนี้ก็ต้องจับตาดูถ้าราคา ลงไปที่ 153 บาทนี่ก็คือไปทดสอบเส้น2ร้อยวัน เพราะนั้น ก็อาจจะเด้งกลับขึ้นไป มีแรงต้านที่เส้น2ร้อยวันนะครับก็ฝากท่านนักลงทุนได้พิจารณานะครับ นี่คือแนวโน้ม 5 หุ้น ที่เรา นำมาลองดูท่านนักลงทุนโปรดพิจารณา ตัวสุดท้ายของวันนี้นั้นนะครับก็คือกราฟนะครับ กราฟก็ยังคง sideway down นะครับ หลังจากที่ กราฟนั้น มี ข่าวนะครับ มีการรายได้หดลงไปเล็กน้อย เล็กน้อยจริง ๆ นะครับ เพราะว่า ทางเวียดนามนะครับที่กราฟนั้นไปลงทุนนะครับ ก็มีการลดราคานะครับ หมายความว่า เขาปรับราคา ต่ำลงมา แต่ว่าทางกราฟก็ น่าจะ กำไรลดลงไปเล็กน้อยนะครับ แต่ก็มี แรงสะท้านกลับมานะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 84.34 million นะครับ ราคาลบลงไป 0.25 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 45.50 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 18 19%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไปอีก 5%นะครับ PE อยู่ที่ 31.96 เท่านะครับ yield ไม่มี DPS ไม่มี แต่ว่ามี EPS อยู่ที่ 1.43 บาทนะครับ อันนี้คือกำไรสุทธินะครับของหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ ราคายังคง sideway ถึง sideway down นะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะแนวโน้มขาลงนะครับ เพราะอะไรครับ parabolic SAR อยู่ด้านบน มีเส้น2และวันอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นราคาก็จะ sideway down แล้วก็ดูทิศทางของราคา จะต้องลงไปนะครับ เพื่อไปทดสอบแนวต้านด้านล่างที่ราคา 38 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 45.50 บาทนะครับ แล้วก็แนวทำกำไรสูงสุดขึ้นไปก็จะอยู่ที่เส้น2และวันนะครับที่ 53 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้ท่านก็ควรที่จะ stop loss นะครับ ที่เส้นด้านล่างของ Bollinger Band นะครับ ต้อง stop loss ที่ราคา 45 บาท จุด03 สตางค์นะครับ เพราะอะไรครับ volume เป็น volume ขายเสียส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ 7.86 million นะครับ RSI ชี้ลงนะครับ sideway down อยู่ที่ 42 MACD sideway down อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal อยู่ต่ำกว่าเส้น Zero OBV ก็ sideway down เช่นเดียวกัน เพราะนั้น indicator บ่งบอกว่าราคายังคงลงนะครับ ฉะนั้นในแนวโน้มเช่นนี้เราก็ต้องเชื่อ indicator กับ stop loss ไว้ก่อนนะครับสลับกับก็รายงานให้ท่านได้รับทราบแบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านชื่นชอบก็กดแชร์ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยค่าใช้จ่าย 55 บาทต่อเดือนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเพียงพอนะครับ ฉะนั้นก็ฝากท่านลงทุนได้โปรดพิจารณาวิธีพิเคราะห์ก่อนที่จะไปทำกำไรนะครับ ยังไงก็ได้กำไรนะครับ เพราะว่ามันเป็น Top Money In ก็คือนักลงทุนส่วนใหญ่นิยมในหุ้น 5 ตัวนะครับนำเม็ดเงินเข้าไปในหุ้นแต่ละตัวนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าทุกท่านจะเก็งกำไรได้อย่างถูกต้องนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ